เห็นป่ะเห็นปลาป่ะน่ะ เออนั่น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  <laughs> ย่องย่องครับ บ่ทันมันดอกโอ้นั่นปลาอะไรอีกเท่ครับ นี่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  ได้ป่ะล่ะ <laughs> ได้แล้วครับไม่ทันหรอกเร็วครับเร็ว เร็วมากตอนนี้น้ำใกล้จะแห้งแล้วล่ะ แม่ได้วิชาความรู้มาเยอะเลยครับ อ่าปั๊มน้ำตัวนี้ครับ ผมทำไงก็ไม่ติดไม่ดูดไม่อะไรเลยครับสุดท้ายรู้แล้วครับเนี่ย ข้อต่อตรงนี้ครับมัน มันมีลมเข้านะครับเวลาแรงดูดของมันอ่ะซึ่งว่าไอ้หัวกะโหลกตัวนี้มันไม่มีมันไม่มีน้ำมาผลักมานั่นอยู่ ผมเลยใช้วิธีการใช้ยางในรถครับ รัดเอาไว้ แน่ได้ความรู้อีกหนึ่งวิชาแล้ววันนี้ เนี่ยครับถ้าเราไม่ทำอ่ะเราก็ไม่รู้ครับว่ามันคืออะไรฮะพอได้ลงมือทำแล้วอ่ะ มันก็จะรู้เองครับว่าเอ้ยอันนี้คืออะไรอะไรอะไรนะครับ ก็เหมือนกับการเลี้ยงปลาเหมือนกันครับถ้าเราไม่เรียนรู้ไม่ลองทดลองดูอ่ะยังไงเราก็ไม่ไม่รู้ครับไม่มีวันรู้ แต่พอทดลองทำดูแล้ว อะไรหลายๆอย่างครับมันไม่เหนือบ่ากว่าแรงหรอกบางทีเราอาจจะต้องซื้อวิชาเขาบ้างอะไรเงี้ย ก็เหมือนวันนี้ผมก็เสียไปสี่สิบบาทแล้วก็ค่าน้ำมันอีกห้าสิบบาทเพื่อที่จะ เรียนรู้กับเจ้าสิ่งนี้ครับไอตัวดูดน้ำตัวเนี้ย นะครับแล้วก็เรียนรู้ก็ก็ดีครับก็รู้แล้วว่ามันเป็นยังไงถ้าเครื่องมันปกติโอ้โหปลาขึ้นฮะถ้าเครื่องปกติอ่ะ มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับมันก็สตาร์ทติดธรรมดาทีนี้ก็ไอตัวนี้แหละครับตัวที่มัน ที่ข้อต่อเนี่ยระหว่างท่อเนี่ย มันก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับถ้ามันมีอากาศเข้ามันก็ไม่ได้นะช่างเขาแนะนำมาแบบนั้น เราก็มาลองทำดูเออมันใช่เว้ย เพราะฉะนั้นก็ สุดท้ายแล้วก็คือลงมือทำนะครับคือคำตอบครับผม ส่วน อย่างอื่นที่เราไม่รู้เราก็สอบถามคนเฒ่าคนแก่หรือคนที่เขามีความรู้อย่างเงี้ย นะครับก็โอเควันนี้ก็ได้วิชาวิชาหนึ่งนะครับผม อันนี้ดูลูกชายครับก็กำลังหาปลา ไล่ปลาอยู่ นะครับ ก็อย่างเงี้ยนะผมก็ให้ลูกชายมาเรียนรู้แบบนี้นะครับ เรียนรู้ว่าต้องทำยังไงต้องอะไรเงี้ยก็เรียนรู้ก็บอกก็สอนฮะ มันเลยไปแล้วนี่แล้ว สอนด้วยการวิธีการพาทำนี่แหละครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะเพราะว่า ไปเป็นผู้ตัดสินฟุตบอลให้กับจังหวัดมุกดาหารเขาอยู่ก็ ไม่ค่อยว่างช่วยพ่อเท่าไหร่นะฮะก็ไม่เป็นไร ก็ต่างคนต่างมีภารกิจหน้าที่ครับ ซึ่งผมก็ต้องแพลนให้ได้ว่าเนี่ยผมจะเอาบ่อนี้นะครับเนี่ย วันนี้จะเอาบ่อนี้ต้องแห้งนะฮะจะแห้งกี่ทุ่มไม่รู้นะฮะ เขาจะต้องปล่อยน้ำออกแล้วก็ น้ำขึ้นด้วยนะฮะเอาน้ำขึ้นบ่อนี้ด้วย มันไปนู่นแล้วล่ะมันเข้าหลืบหรือเปล่า พูดพูดนู่น พูด นะครับก็ เดี๋ยวค่อยติดตามชมอีตอนต่อไปนะฮะ ครับผม